อืม
ก่อนได้นะคะ อ๋อมีใส่เนี่ย
ใส่อะไร โทรศัพท์เหรอ
อือฮึ
แบบไหนนะ
มีหลายเกรดหลายแบบนะคะ มีทั้งของจีนของไทย มีทุกยี่ห้อ รับโอนด้วย ที่เป็นกระเป๋า
อันเมื่อกี้น่ารักอยู่นะ
แถวนี้
อืมนี่ก็มีเสื้อผ้ามีกระเป๋า
อ้าวไม่มี
มีหมวก
มีข้างนอกเลี้ยวซ้าย
มีเสื้อผ้า มีกระเป๋า มีหมวกนะคะ อืม เดินไปเรื่อยๆ ของแท้ของปลอมจับดูจะรู้นะคะ ตรงนี้ไม่มีร้านค้าแล้ว โอ้ เจอเก้าอี้แล้วค่ะ อ่า เรามาซื้อเก้าอี้นะคะ ซื้อไปนั่งชมหมอลำ อืม เอาตัวเล็กก็พอ
ตัวเล็กนี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ร้อยสามสิบนะจ๊ะแล้วก็มีแบบร้อยแปดสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเอาลงได้จ้ะ
ชอบแบบไหน
ลองนั่งดูได้นะจ๊ะ
ดูที่พ่อดูเลือกให้หน่อย แบบไหนที่ปรับเอนได้
ปรับถ้า
ที่ออกส่งขายทางไอ้นั่นด้วยไม่ใช่เหรอ ได้ขายไหม
มันไม่ได้ขาย
อ๋อ นึกว่าขาย ถ้าเห็นเป็นแบบนั้น อย่างนี้ตัว
ปรับเอ็นมันไม่มีมันมีแต่แบบแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ แล้วอย่างตัวนู้นอ่ะ
ตัวนู้นสามร้อยยี่สิบบาท
ในนั้นเขาขายสองร้อยแปดสิบเนาะ ซื้อทางเน็ต ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้
อันนี้ไดหนังพิงอันนี้สองร้อยยี่สิบ
มันก็จะเหมือนนั่นแหละว่านั่งแล้วมันก็พอกัน
โอ้ นั่งแล้วมันห่อ
แบบเมื่อวานที่แม่ว่าอะไร
เอา
เพราะมันส่งเดียวกัน
เอาอย่างนี้ไปใส่ชั่วคราวนะ แล้วอย่างนี้ล่ะ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
ตัวโน้
มันใหญ่
อ่ะลองนั่งได้นะ
ไหนลองนั่งก่อน
มันก็แบบเดียวกัน
ค่ะแบบเดียวกัน
ลองนั่งก่อน
เออไม่นั่ง
แต่ว่ามันจะคนละสี
นั่ง
อืม โอ้ มันใหญ่มันคนละแบบ
ดูก่อนได้นะคะ
มันไม่ได้ห่อ
แล้วก็ใส่นี่สามร้อยยี่สิบบาท
ครับ
ป๊าเราซื้ออะไรอ่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบจ้ะ ลอง
ลองนั่งดู
อันนี้นั่งสบายเลย
มันจะไปบังเขาสิ
อะไร
โอ้
เราเราไปนั่งเวลาถ่ายคลิป
อ๋อ
เวลาถ่ายคลิป
มันต้องใส่นี้
เออ ตัวนี้มันสูงไป
อันนี้มันคนละสีจะได้กี่ตัวล่ะจ๊ะ
นี่ลดได้ไหมเนี่ย โอ้ย ซื้อไปทำไมกี่ตัว มีเยอะแยะ แต่ว่าไม่ได้เอามา มีหมดทุกอย่าง สายแคมป์ <laughs> ฮะ
พี่ได้สองร้อยแล้วกัน
ร้อยแปดสิบเนาะ
โอ้ยใส่นี้มันใช้สองห้าพี่
ให้เถอะให้สักตัว เอาไว้เป็นที่ระลึก
ร้อยแปดสิบหนูก็มีอันนั้นอะ
ไหนอะ โอ้ยไม่เอา อยากได้แบบนี้ หนูแนะนำมาของดีให้แล้ว ประเดิมประเดิมนะ
ตอนนี้ราคามันก็สูง
ตัวนี้ ตัวนี้มันไม่โอเค มันไม่เหมือนกันหนู
นี่ก็มีเต็นท์ด้วยนะ
คนละอย่าง
อืม ที่เป็นเก้าอี้
ใช่เก้าอี้กับโต๊ะค่ะ
เอาสีไหนดีคุณตา
อันนี้มีสีเลือกเยอะนะ
เลย
สีเนี่ย
ขายดีไหมหนู พอได้
คือคนเยอะแต่ไม่ค่อยซื้อเลยเนี่ยสีดำสีเทา
คนเขา ไม่คนเขาหยุดการใช้จ่ายไงหนู เศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดิม ตัวเล็กนี่หนูให้เท่าไหร่
อันนี้คิดให้ร้อยสี่สิบบาทแต่ตัวเล็กไหม
ถ้าสองตัวลดไม่ได้ปะ
อันนี้ลูกค้าร้อยห้าสิบ
อืม
เราลดแล้วร้อยสี่สิบแล้ว
ร้อยยี่ไม่ได้
ร้อยยี่คิดให้ร้อยสามสิบบาทละกันสองตัว
ร้อยยี่ ร้อยยี่จะเอาสองตัว
สองตัวได้สองร้อยห้าสิบละกันนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทสอง
ก็แหมสิบบาท ไม่ได้
โอ้ยลดไปตั้งเยอะแล้วสามร้อยเหลือสองห้าแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ให้ไปเถอะเอาไว้เป็นที่ระลึกคนสวย
สามร้อยเหลือสองห้าแล้วพี่
สวย แล้วแล้วอย่างพับตัวใหญ่ตัวนั้นตัวใหญ่เนาะ
อันนี้ไซส์ใหญ่สามร้อยห้าสิบบาท
อืม
ไซส์ใหญ่
แต่นั้นมันหนักนะ ตัวนี้มันจะเบา หรือเดินอีกก่อนไหม
เดินไปเดินไปก็ได้
เดี๋ยวขอเดินก่อนนะหนู ออกมาถ่ายคลิปเสร็จแล้วพอดี
ใส่เอวใส่ไม่ได้ค่ะ
เขาให้ป่ะ
ให้ไหมล่ะสองสี่
ใส่สอง
ไม่พ่อบ้านเขาจะได้นั่งด้วย
หนูเข้าใจแต่ว่ามันลดไม่ได้
เอาเอาไป แม่ไม่ได้เอาตัว
เอาเอาไปแล้วหนูประเดิมให้เพราะว่าหนูเพิ่งประเดิมเนี่ย สองร้อยสี่สิบสุดๆแล้วนะ
<laughs> ฮะ
สองร้อยสี่สิบบาท
โอเคเอา
มีสามลาย
มีถุงใส่ให้ไหมล่ะ
มีจ้ะ
อ่าโอเค เอาสีไหนคุณตาอยากได้สีไหน
สี
เอาสีนี้แหละแกชอบสีนี้ค่ะเอาหนูเอาถุงใส่เลยลูก
สีนี้
จ้ะ สองสองตัว มันเล็กมันไม่บังเขาไง เดี๋ยวไปถ่ายหมอลำเดี๋ยวเขาดุเอา เรามาได้เก้าอี้แล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ลงทุนค่ะงานนี้อ่ะคุณตา ซื้อถูกใจใช่เลยสวยก็สวยใจดีด้วย ยิ้มหน่อยสิ ประเดิมว่าเฮงเฮงรวยๆนะลูกนะ
อะไรนะ
ค่ะ
สองร้อยสี่สิบจ้ะ
เท่าไหร่สองร้อยสี่สิบบาท
จะไปวัดไอ้นั่นน่ะ
อันนั้นร้อยยี่สิบบาทจ้าที่นอนเยอะไหมคะ
อ๋อ ผ้าคลุมเตียงหนูผืนเท่าไหร่ลูก
ฮะ
สีฟ้าฟ้าน้ำเงิน
อุ้ยอันนั้นเป็นผ้าเช็ดตัวจ้ะ
มี ไม่ผืนใหญ่ที่เป็นดาวๆอ่ะ
อ๋อ
สีน้ำเงินเนี่ยเนี่ย
อันนั้นร้อยห้าสิบบาท
เท่าไหร่นะคะ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
โอ้สมัยก่อน
อันนั้นหกฟุต
หกฟุตหรือ แบบใหญ่กว่านี้มีไหม
อันนั้นใหญ่สุดแล้วนะจ๊ะ
เท่าไหร่หนูให้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยทวนไม่ได้ปะ ได้ไหมชอบสีมันนะหนู ถ้าให้ก็ใส่ถุงมา อ่า
มันไม่ได้แล้วพี่
แหมพูดพูดเบาเบา
สองร้อยสี่สิบ
พูดเบาเบา
พี่ให้ร้อยสามสิบบาทแล้วกัน
อ่าร้อยสาว
ฮะ ได้ร้อยสามสิบบาทค่ะพี่
ให้ไหม ฮะ ไป เห็นมันสวยหกฟุต ได้แล้วค่ะ สิ่งที่จะมาซื้อก็คือแค่นี้แหละ ได้เก้าอี้ มันจะด่าค่อยถ้าซื้อแล้ว <laughs> อยู่ที่นี่มีความสุขดี โอ้นี่กางเกง นี่ก็ฮิตกางเกง จบละ นี่ไงพ่อกระเป๋าข้างแต่มันหนา ไม่ชอบกระเป๋าของหนา ชอบแบบเบาๆ โรงเกลือมีของขายทุกอย่างนะคะ ใครสนใจมาได้ที่นครนายกค่ะ นี่ชุด นี่เราก็เดินเลาะมาทางนี้ค่ะ เดินมาก็มีเจ้าเดียวนี่แหละเนาะ เนี่ยว่าจะค่ะ ของจะดีกว่าที่สระบุรีนะ อืม มือสอง มีมือหนึ่งมือสองด้วยนะคะ ครบหมดเลยค่ะ นี่เป็นเสื้อกีฬา ชอบคณะไหน
เป็นเห็นดีเป็นเท่าไหร่
อืม เยอะเลยค่ะ มีครบเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ ของเยอะมากนะคะ มีโอกาสมาเที่ยวนครนายกก็มาแวะช็อปนะคะ เงียบค่ะ ระยะนี้คนเงียบเหงา ขายของก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจับดูผ้าสิ กว้างหกฟุต พื้นเท่าไหร่คะหนู
ผืนละร้อยร้อยห้าสิบบาทจ้า
ลดได้เท่าไหร่
อันละราคาไม่ได้จ้า
ลดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นขนาดหกฟุตนะคะ
ผ้าหกฟุต
ใช่
น่าจะลดได้หน่อยเนาะ ลดไม่ได้ก็ไม่ได้อุดหนุนนะจ๊ะ เดินต่อค่ะ นี่ค่ะ เสื้อหนึ่งตัวเจ็ดสิบบาท สามตัวสองร้อยค่ะ ตัวละหกสิบ ดูนะคะ นี่ผ้านี่ ลูกสาวซื้อให้คนละแบบ นี่ก็ผ้าเบาดี นี่ก็ผ้าเบาดี แต่ตัวนี้เย็น ใส่แล้วเย็น เย็นสบาย เสื้อคอกระเช้า
ได้แบบมันได้สุดตัว ที่ลายขนาดนั้นเป็นแผ่นอะไร ลายมันเยอะแล้ว
รองเท้า นี่ขายส่งนะคะ เพราะว่าเขามาซื้อไปขายต่อ ซื้อไปขายต่อก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าพี่น้อง โรงเกลือนครนายก โรงเกลือ โรงเกลือ <laughs> นี่ถุงเท้า กางเกงใน ถุงน่องรองเท้า ครบหมด
อายังไม่ได้ไปโรงเรียนด้วย ไปวัดแล้ว ไปวัดแกแล้ว
อืม หม้อไห หม้อเคลือบ ว้าว มีหม้อเคลือบด้วย อ่า นี่เป็นรองเท้า นี่เป็นรองเท้าค่ะ หม้อเคลือบ ของใช้นะคะ ของใช้ของ
เดี๋ยวให้เล่น มาขายตรงนี้เลย
นี่ตัวละร้อย
เล็ก
อืม เป็นลำไย อันนี้ก็หนีบผมอันละยี่สิบบาท
ของมันคนเดียวเลยพัดลม
นะ บ้าน
พัดลมเดี๋ยวไปเอาบ้านเรา
นี่นะคะ
ดูดิสวย
ของใช้ของใช้ แล้วเราก็เดินต่อนี่ ชุดทหาร ถึงทางออกแล้วค่ะ
หมดแล้วมันมีลูกด้วยกันอ่ะไอ้บอกว่าเออ
นี่ก็เป็นกระเป๋า ทีนี้จะเป็นร้านขนมปังนะคะ
ไอ้ไอ้ ไอ้
วนไปวนมา
ร้อยห้าสิบบาทเลือกเลยค่ะสอง เอ็กซ์ แอล ร้อยแปดสิบจ้า ตัวไหนดีจ้าเลือกเลยค่ะสอง เอ็กซ์ แอล ร้อยแปดสิบบาท เอ็กซ์ แอล ร้อยห้าสิบจ้า
น้ำพริกตาแดง ปลาร้า แตงกวา ไปค่ะ เราก็เดินทางต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของกิน ค่ะ ตรงนี้เป็นของกินทั้งหมดเลยค่ะ อ่า เป็นของกินไส้กรอกเปรี้ยวไม่เปรี้ยวมะม่วง อืม วันนี้เราได้แต่ทุเรียนค่ะ <laughs> เราได้แต่ทุเรียนนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ช่องครูลีด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ